หลังจาก สอง เดือนที่ผ่านมานะคะ ที่เรา work from home อยู่บ้านเป็นยังไงกันบ้างคะ บางคนน้ำหนักขึ้น บางคนน้ำหนักลงทีนี้ค่ะ เราได้กลับมาใช้ชีวิต ทำงานเป็นปกติของเราแล้ว แต่ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ การที่เราออกไปทำงานข้างนอกเนี่ย หลายๆคนคงจะสงสัยว่า ควรจะเลือกทานอะไรดีเมื่อเราต้องไปทานอาหารกับเพื่อน สำหรับวันนี้ SaraNan Fitness ก็จะมี ห้า ร้านค่ะที่แนนอยากจะเอามาแนะนำในแบบของแนนว่า ถ้าเกิดแนนออกไปทานข้างนอกเนี่ย แนนจะสั่งอะไร มันไม่ใช่แค่เราเลือกร้านนะคะ ทีนี้เนี่ยเราจะสั่งยังไงเนี่ย มันก็อีกเรื่องหนึ่งเช่นกันค่ะ ต้องฉลาดเลือกร้านและฉลาดสั่งค่ะ เดี๋ยวไปฟังกันค่ะ ลำดับที่หนึ่งนะคะ ร้านข้าวมันไก่ค่ะ หาง่ายมากนะคะ เวลาแนนไปกินข้าวมันไก่นะคะ แนนก็จะบอกว่าเอาไก่สับไม่หนัง หนึ่งจาน ขอแตงกวาเยอะๆ นี่นะคะ ท่องให้ขึ้นใจค่ะ ไก่สับไม่หนัง หนึ่งจาน แตงกวาเยอะๆนะคะ เท่านี้เองค่ะ หนึ่งจานเนี่ยสำหรับไก่เปล่านะคะ เชื่อว่าคุณอิ่มค่ะ แล้วก็เราก็จะมีน้ำซุปใช่ไหมคะ แล้วก็น้ำจิ้ม เราก็จิ้มน้ำจิ้มและซดน้ำซุปนะคะ เราสามารถทานน้ำจิ้มได้ ได้บ้างอะค่ะ ไม่ใช่ถึงกับขนาดว่าจุ่มไก่ลงไปในน้ำจิ้มหรือซดเข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็คงไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหมคะ ร้านที่หนึ่งผ่านไป ร้านที่สอง ข้าวขาหมูค่ะ ทำไมจะไม่กินคะข้าวขาหมู แต่เราก็ต้องฉลาดสั่งอีกเช่นกันค่ะ บอกแม่ค้าว่า เอาขาหมูเปล่า เนื้อเนื้อไม่หนัง ไม่มัน ผักเยอะๆ ไม่รู้แม่ค้าจะเอาตะหลิวเคลี้ยงหรือเปล่านะคะ แต่ว่าถ้าเนื้อไม่พอพิเศษไปเลยค่ะ คืออยากให้อยากให้เน้นไปที่เอ่อพวกโปรตีนนะคะ แล้วก็ผักเยอะๆนะคะ ส่วนข้าวอ่ะเราอย่าไปทานมาเลยค่ะ เพราะว่าตามอาหารพวกนี้นะคะ มันจะมี เอ่อคาร์โบไฮเดรต หรือว่าเป็นแป้งหรือเป็นน้ำตาลเนี่ย ซ่อนอยู่ในรูปของไม่ว่าจะเป็นซอส น้ำหมัก หรือว่าน้ำจิ้มนะคะ หรือแม้กระทั่งน้ำซุปเนี่ย มันก็จะมีคาร์โบไฮเดรตบางส่วนอยู่ในนั้นเรียบร้อยแล้ว ลองเปลี่ยนวิถีชีวิตดูนะคะ ลองสั่งในอีกแบบหนึ่งดู มันอาจจะทำให้คุณเนี่ย ไม่อ้วนขึ้น และแถมยังบางทีเนี่ยช่วยคุณได้ลดน้ำหนักได้อีกด้วย ถามว่าอิ่มไหม อิ่มแน่นอนค่ะ ลำดับที่สามนะคะ ก็ได้แก่ร้านข้าวหมูแดงค่ะ ลืมไปเลยนะคะ สำหรับหมูกรอบนะคะ ก็ชื่อก็บอกอยู่ค่ะ หมูกรอบนะคะ มันทำยังไงคะ เอาหมูสามชั้น ซึ่งแทบจะไม่มีเนื้อเลยนะคะ กับมันหมู ซึ่งบางส่วนเนี่ยการที่เรากินมากไปมันอาจจะไม่ดีต่อหลอดเลือดของเราค่ะ เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงนะคะ หมูสามชั้นทอดหรือหมูกรอบของเรา เข้าใจค่ะว่ามันอร่อยแต่ว่าไม่คุ้มต่อสุขภาพคุณในอนาคตค่ะ ไม่งั้นคุณจะต้องเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆนะคะ ไปทำบอลลูนเพื่อหลอดเลือดหัวใจหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้เวลาสั่งสั่งอะไร นั่นก็จะสั่งเป็นคอหมูแดงค่ะ หนึ่งจาน ไม่เอาข้าว น้ำจิ้มนิดหน่อยกับน้ำซุปนะคะ ทีนี้สิ่งที่ต้องระวังสำหรับร้านข้าวหมูแดงนั่นก็คือ ซอสน้ำแดงค่ะ คุณลองชิมดูนะคะ ซอสน้ำแดงเนี่ยมันหวาน ต้องถามตัวเองกลับว่าแล้วมันหวานได้ยังไง แน่นอนค่ะ ในนั้นมันมีน้ำตาลอยู่ ถามว่าใส่ได้ไหม ก็พอได้ เพราะว่าหมูแดงเนี่ยปกติแล้วมันค่อนข้างแห้งถูกไหมคะ เราอาจจะจิ้มนิดๆ ถึงได้บอกว่าเราไม่ต้องสั่งข้าวหรอกค่ะ แค่เรากินแตงกวาใช่ไหมคะ แล้วก็หมูแดง จิ้มน้ำซอสนิดหน่อย รวมไปจนถึงเราก็มีน้ำซุปของเรา แค่นี้ก็เอาอยู่แล้วนะคะ ไม่เชื่อก็ลองเอากลับไปทานดูนะคะ สำหรับร้านที่สี่ คุณอาจจะเคยกินกันนะคะ อย่างเช่นต้มเลือดหมู เนี่ยชอบมากค่ะ ต้มเลือดหมูนะคะ แล้วก็ใส่ตำลึงเยอะๆ อันนั้นก็ทานได้นะคะ ขอเป็นหมูสับ กับเลือดหมูเยอะๆ ไม่เอาข้าวค่ะ สั่งพิเศษไปเลย คุณอยาก คุณชอบกินเครื่องใน คุณก็ทานเครื่องในได้นะคะ คุณลองดูสิคะว่าอาหารพวกนี้หากหากคุณมองไปเนี่ย คุณจะรู้ว่ามันไม่ได้ เอ่อ มันไม่ได้ไม่ดีต่อสุขภาพมันนะคะ เราพอทานได้ เพราะว่ามันกรรมวิธีการผลิตทำยังไง คือการเอามาต้ม ถูกไหมคะ วัตถุดิบมีอะไร เราสามารถมองเห็นได้เลยว่าวัตถุดิบมันคืออะไร มันคือหมูสับ มันคือเครื่องในหมู มันคือเลือดหมู สำหรับคุณที่ชอบทานต้มเลือดหมูนะคะ ก็มีความยินดีค่ะ ที่จะบอกว่าสามารถทานได้ค่ะ แต่ว่าหลีกเลี่ยงข้าวนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณเพลิดเพลินกับการทานข้าวมากกว่าการทานต้มเลือดหมูเป็นได้ค่ะ อันดับที่ห้า ร้านส้มตำข้าวเหนียวค่ะ แต่น่าเสียดายเหลือเกินว่างานนี้นะคะ ข้าวเหนียวไม่ได้อยู่ในลิสต์ของแนนค่ะ เพราะว่าข้าวเหนียวจริงๆเป็นคนชอบทานนะคะ แล้วก็เบรกแตกทุกครั้ง เพราะฉะนั้นก็เลยขอไม่เอาดีกว่า เวลาแนนสั่งนะคะ ส้มตำแนนชอบทานส้มตำไทย ทีนี้เนี่ยเวลากินส้มตำนะคะ ขอให้หลีกเลี่ยงน้ำส้มตำ คือถ้าเกิดมันติดมากับพวกมะละกอหรือเอ่อเครื่องเนี่ยมันคงไม่เป็นอะไรมากสักเท่าไหร่ แต่บางคนอาจจะตักเอาช้อนตักแล้วก็ซดเลยนะคะ อันนี้ต้องระวังเพราะว่าในน้ำส้มตำประกอบไปด้วยน้ำปลา น้ำมะขาม มะนาวสังเคราะห์ เอ่อ อะไรอีก เอ่อ น้ำตาลปี๊บนะคะ คุณซดเข้าไปเนี่ยนั่นแหละค่ะ พรุ่งนี้เช้ารู้เรื่องค่ะ บวมอืดนะคะ ตาตุ๋ยขึ้นมาเลยรวมทั้งผงชูรสด้วยค่ะ ว่าเขาต้องใส่แน่นอน ถ้าเป็นไปได้บอกแม่ค้าว่าไม่ใส่ผงชูรสค่ะ ถึงแม้ว่ารสชาติมันจะไม่ได้อร่อยเหมือนเดิมเนี่ย แต่ว่ามันก็ดีกว่านะคะ นอกจากส้มตำแล้วนะคะ ที่ร้านส้มตำน้ำตกอะไรพวกนี้นะคะ เราก็สั่งลาบได้ สั่งน้ำตกได้ แต่น้ำตกนะคะ ขอเป็นส่วนเนื้อๆนะคะ ในช่วงที่เป็นคอหมูย่างมันๆเนี่ย ขอให้ระวังค่ะ เข้าใจว่ามันอร่อย แต่ว่าถ้าเกิดเรามีติดมันมาเนี่ย ทานบ้าง ทิ้งบ้างนะคะ เพื่อลดโอกาสความอ้วนของเราค่ะ แล้วแต่ละท่านนะคะ ชอบทานร้านไหนกันบ้างไหมคะ หนึ่งในห้าที่แนนนำเสนอไปเนี่ย มีถูกใจบ้างหรือเปล่า ลองบอกกันเข้ามาดูนะคะ ในคอมเมนต์ข้างล่างค่ะ หรือถ้าหากท่านใดนะคะ ต้องการที่จะให้ทำวิดีโอเกี่ยวกับอะไร รบกวนคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะคะ ยินดีรับฟังค่ะ เพื่อจะได้เป็นไอเดียในการทำวิดีโอคลิปต่อๆไปในสไตล์ของสารแนนค่ะ SaraNan Fitness นะคะ นอกจาก YouTube แล้วเนี่ย เราก็ยังมี Facebook Page นะคะ ที่ชื่อเดียวกันคือ SaraNan Fitness ค่ะ แล้วก็เรายังมี ไอ จี นะคะ ของแนนเองนะคะ เพื่อจะได้ดูไลฟ์สไตล์นะคะ การออกกำลังกาย การทานอาหารของแนนนะคะ เข้าไปตามกันได้ค่ะ ที่แนนวันวิสา underscore บี เค เค ค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน หากท่านยังไม่ได้กด subscribe หรือติดตามนะคะ กดด้วย และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็คลิกไปที่ทั้งหมดนะคะ สำหรับวันนี้ SaraNan Fitness ลาไปก่อน ขอตัวไปกินก่อนนะคะ